สวัสดีครับพี่น้องป้องป่ายมือนี้กา ผ้าเด็กหน่อยโตเกียวแต่งตัวเป็นนักเรียนเพราะว่ามือเขามีโตเกียว special นะครับพี่น้อง อี พี ที่สามสิบแล้วนะครับสำหรับโตเกียวชอปเปอร์มาช้านะสิบสี่นาที late โดนลงคะแนนละ มาช้าที่สุดในบรรดาแดนเซอร์แล้วเนี่ยชอปเปอร์วันนี้ เออ นะครับพี่น้อง มือนี้กาแต่ถ้าเบิ้งลูกๆเต้าๆของโตเกียวมีลูกเยอะวันนี้ลูกๆเปิดเทอมพรุ่งนี้เกิดอะไรขึ้นวันนี้จะมาประชุมกันแล้วก็มาแจ้งข่าวพี่น้องด้วยไปดูไปลูกๆโตเกียวเป็นนักเรียนวันนี้วันนี้
ครับ นี่แม่แซมก็เป็นนักเรียนอีกรอบหนึ่งนะครับ
เป็นพานโล่งค่ะเมื่อนี้
พานโล่งนะ
มันบอกขั้นแข็งอยู่ดิ
พานักเรียนนักเรียนอุ่นครับ
นักเรียน
นักเรียนอุ่น
สุดสุดประมาณมต้นแต่หน้าไปแล้วครับสามสิบ
จากคุณครูสู่นักเรียน
เอามาเป็นครูแล้วบ่
เป็นหน้าเป็นคู่แล้วครับแต่ชุดเหมือนนักเรียน
โอ้คุณครูแต่งชุดนักเรียนวันนี้นะ
ไว้ปิดเทอมแล้วเนาะนี่
เป็น นักเรียน
มาเรียนใหม่
นักเรียนมอไหนครับนี่
อันนี้มสามค่ะอันนี้
อืม
แต่แต่ว่า หน้าตาน่าสิเป็นอ่าเรียนปโท
หน้าตาอยู่ปอโทแล้ว
หน้าตาอยู่ปโท
อืมแต่ว่าชุดอยู่มสามอยู่
แต่ว่าสุดอยู่มสาม
น้องสแตมครับ
กำลังเตรียมผมไปโรงเรียน
อยู่มอใด
พาโล่งค่ะ
นะครับ
ปโอ้ย
อันนู้เป็นพาโล่ง
อยู่ปอใดครับนี่
เป็นแม่บ้าน
เป็นแม่บ้าน
ไม่ไงปี
หน้าตาแค่จะอยู่อนุบาลสองนี่ล่ะ
นี่
เดี๋ยวพาไปดู
ติดเลยไง
พาไปดูน้องยุรีนะครับผมนักเรียน
ไม่รู้ครับผมบ่เคยไปจักเทื่อนะครับผมแม่นครับ
ไปประเทศไทยแรกบ่
แม่นครับ
นักเรียนนะครับ นักเรียนยุรีอยู่มอไหนครับนี่
เอาของแท้หรือของปลอมครับผม
ของแท้ของปลอม
ของแท้สิขึ้นมหกแล้วครับ
อืมของ ของปลอมเลย
ของปลอมก็อยู่ สุดจังซี่ก็ต้องมมต้น
มอต้นเป็นวันนี้ครับ
แม่นครับ
โอเคครับแล้วเข้าไปเบิ่ง คนอื่นนะครับผมเดี๋ยว พามาดูทีม ทีมแดนเด่นครับผม
เด็กเก่าๆเลย อยากมีปัญหาเกิน
มอไหนครับนี่
อันนี้ อันนี้ดูเด็กสุดนะครับผม
ฮะ
ดูเด็กสุด น้ำตาลดูเด็กสุดดูไม่รู้จักความดี
มอไหนไม่รู้จักความ เฮ้ย คุณวายุวันนี้ ตัดผมเขากับซื้อเรียนนี่แหละเนาะ
แม่นครับผมผมก็ตัดเพื่อ
โอ้ยจักเป็นหยังบู
ตัดโอ้ยอย่าง อย่างก็สวนละวนอ่อนอัวกันดีกว่า
หยังกันเนี่ย
นักเรียนตีกัน นักเรียนตีกัน
ซื้อนักเรียนกันมาโอ้
คุณเวิร์นอยู่มอไหนครับ
ยังเด็กเด็กใส่ว่าอยู่อยู่ปหกครับผม
โอ้ปหก
ปหกครับเด็กใส่กองว่าอยู่
นี่ครับอันนี้ชื่อฟุกนะครับผมนักเรียนใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ เด็กเด็กชายฟุกครับผม
นักเรียนใหม่นะครับ
ยังนี่ พอเขามากินน้ำบ่
นักเรียน ไม่ใหม่เท่าไหร่แล้วนักเรียนเก่าแล้วนะครับ
หนาไม่หอนห้อย
เอ้เลย
อันนี้เป็นหัวหน้านักเรียน
หัวหน้านักเรียน
หัวหน้านักเรียนนะครับ
ตัวจี๊ดเกาโรงเรียนเนี่ยนี่
โอ้ตัวตัว
ความไม่ถูกระเบียบนี่มีอยู่เยอะ
ตัวอะไรนะ
ตัวจี๊ด
<laughs>
ตัวจี๊ดที่โรงเรียน
พี่เจนนี่ครับเป็นเป็นเป็นหัวหน้าของนักเรียนหญิงเหรอครับ
สวัสดีค่ะ เป็นเป็นหัวหน้าโขงค่ะเป็นเด็กโขนดูรอยแผลด้วยอย่ามาหยองนะอย่ามาหยองค่ะ
โอ้คนคนนี้ไม่กล้ายุ่งเลยครับผม
อย่ามาหยองเลยหัวหน้านักเรียนค่ะ
อย่ามาแยมนะ อย่ามาแยมกับเรานะเพื่อน
เขา คนนี้เหมือนนักเรียนที่สุดละ
ผมเป็นเด็กนักเรียนครับ
อยู่อยู่ปอไหนครับ
ผมอยู่ปสองครับ
เฮ้ยถ่ายมา
ปสอง
โอเค
มาคน
มาของ
ครับ
หน่อยให้หน่อย
ครับผม
นักเรียนชัปเปอร์นะครับผมอยู่
ครับผมสวัสดีครับ
อยู่มอไหนครับ
อะไรนะครับ
มอไหนครับ
มก็มสามมสองมสาม
มอช้าง
มสองกับมสามมารวมกันก็เลยเป็นมสาม
เอามันรวมมันรวมกันเนาะ
เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมพ่อใช่
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว
เรียนเรียนพร้อมเพื่อน
เดี๋ยว เรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมพ่อ
หนึ่งสอง
นี่ก็ถ่ายโปสเตอร์อยู่นะครับ
โอเค เสร็จแล้ว
โปสเตอร์น้ำตาล
ครูปอ
คนต่อไปเข้ามาเลยครับ บืย
หนึ่งสองสาม
คนนี้เหมือนมาก ว่ายังเป็นยังเรียนอยู่
โอเค
หน้าเขาไม่สุดแล้วในคนนี้
คนนี้หลานเท่าแท้สู
เท่าอยู่
มาเป็นกศน
หนึ่งสองสาม
เรียนเรียนพร้อมเพื่อนจบพร้อมพ่อ
โอเค
เตอร์ตัวจี๊ดเก่าที่โรงเรียนพูดดีๆนะพูดดีๆนะไม่งั้นน่ะเจอกันหลังห้องนะเว้ย
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย พอคุมงานเองนะครับผมมือนี้
มหกแล้วจะมาปอะไร
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวติดนี้ก่อน
โอเค
มันค่ะ
เข้ามาเลยครับ
มาเลยค่ะ
ดูด้วยอย่ามันหยอง
ถ่ายรูปนักเรียนเนาะ
อันนี้กศนใช่ไหมคะ
หนึ่งหนึ่งสองสาม
ไม่ค่ะวอส
หนึ่งสองสามโอเค
โอเค
เข้ามาเลยเอาเอาไปก็เข้ามาเลย
อยู่ดีมา อนุบาลเด็กโคง
บาสคนนี้
หนึ่งสองสาม
ใครกับมู
หนึ่งสองสาม
เพลงมัสซีหรอเสียงดีมาก
โอเค
ได้ยินได้ฟังยัง ยังครับ เปิดได้ฟัง มาเด็กชายฟุก
นักเรียนใหม่ครับ
มันหนายทหารตัวแทน
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเค
เรียบร้อยครับ
พอครับนักเรียนไม่ใส่ถุงเท้า
โอ้ยบ่มีเงินซื้อครับเข็มขัดก็มี
หนึ่งสองสาม
เออ
โอเคค่ะเสร็จแล้ว
ใช่แล้วครับ
เดินไปเลย มาเด็กชายเวฟ
ฟ้าเด็กนักเรียนสูงกว่ามู
พนัน เด็กชายพนัน
เรียนไปเลย
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม
โอ้คนนี้ตากล้องได้ยืดเอาครับ
โอเค
เหลือใครเหลือใครชอปเปอร์มา
อ้ามไปใส่หรอ
เออจุกให้ดูเลย อาร์ตมายังอาร์ตอ่ะ
อะไรนี่ ไอ้ยังนี่กล้อง
อาร์ตยังไม่ลงมาเลยไม่รู้เปล่าไม่รู้อะ
อาร์ตแต่ตัวเสร็จแล้วนะ
อ้าวเหรอ
เข้ามาตั้งแต่ห้าโมงแล้ว
อาร์ตไปไหน
ทั้งหมด
หนึ่งสองสาม
ส่งผมเขากับเชิงเรียนแน่นอน
หนึ่งสองสาม ได้แล้ว เสร็จแล้ว
บังคับ
โอ้ยด่าถูก
โอ้ย
นักเรียนตีกันนะซ้าย
หนึ่งสองสาม
คนนี้หล่อกว่าเพื่อน
สองสามโอเค
ว้าว
อะไรที่เรียนสั้น
มือห่างอีกตีแท้ผู้ดีนั่น
ทำไมเป็นแบบนี้
ดึงลงดึงลง
เอาเอาเอาของนั่นเองเสือ
ยาเสือเขายาเสือลง
เอาเออ
โรงเรียนอะไรนะครับ ผมมาดูโรงเรียนโตเกียวมิวสิกนะครับผม
มีพ่อ
แม่บ้านด้วย
โอ้ยเออเออคืออยู่
เป็นบ้าผู้ฝึกหัด
ฝึกหัดเอียงสอบว่าเอกฝึกหัดแบบปีล่ะ
เหลือใครเหลือใครอ่ะหมดแล้วใช่ไหมสแตมมา จูนี่จูนี่มาถ่ายยัง
ยังจะมีน้ำอุ่นด้วย
หนึ่งสอง
เจ๊เอียงคอไหมถ่ายรูปติดบัตรไหม
อย่าอย่าพิงสิลูกอย่าพิงเออ
หนึ่งสอง
เออ สวยเลย
ไงมัน
โอ้เขาจะแต่งอยู่หนู
มาเลยครับนักเรียนน้ำอุ่นโอ้นักเรียนจูนี่
นี่ไม่ใช่ครูแล้วทีนี้
นักเรียนจูนี่
น้ำปูนน้ำปูนมาน้ำปูนอยู่ไหนครบยังนี่ไม่รู้ไหนทำไมพวกนี้
อืมนักเรียนน้ำอุ่น เปกอมู
หนึ่งสองสามหนึ่งสอง
อย่าเยี่ยม
ได้ปะครับ
หนึ่งสองโอเค
โอ้ย
โอ้ยสวยป่ะนี่
ไม่สวยก็ถ่ายไปเถอะ
ไม่ได้หรือเปล่ารีบหรือยัง
ไม่ค่ะ หนูมามันก็ไม่ได้รีบอยู่แล้ว แกก็เลยบอกว่าใส่เลย
ใครบอก
ผู้ไหนวะพี่อุ้ยเอาให้
เอา
อย่ายิ้มยืนตรงๆ นักเรียน เออ
หนึ่ง
นักเรียนโอเคครับตอนนี้คนสุดท้ายแล้วครับผม สวัสดีครับ นักเรียนชินจังนะครับ ผมโอ้เถ่าก็แย่งหรอ
เขาว่ามีแต่งเด้อค่ะเขาว่ามีแต่งละหนึ่งสองสามหนึ่งหน้า
มาทานนักเรียนไม่เอาไม่แอก
นี่หนึ่งสองสามโอเค
นักเรียนยังมาถ่ายรูปหยืนแอกอยู่โอ้ย
ฮิปโปฮิปหยัง
ซีแกรมคนต่อไป
เสื้อมีหน่อย
อันนี้นักเรียนแบบอีหลีโหลด
อันนี้เหมือนมาก
นักเรียนแบบอีหลี
แล้วก็แล้วขึ้น
โอ้ยบางมันตูน มันกี่ตูน
คิดตุนภาษา
อุ้ย
ถ่ายรูปติดบัตรถ่ายรูปติดบัตรเร็ว
เฮ็ดดิ
ๆไม่อ่ะอ่ะอันนี้กล้องกล้องนี้กล้องนี้
ไปยืนตรงตรงๆนี่เออ
จะบอกยังขยับมาอย่าง
ตรงตรง
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม
โอเคครับนักเรียนครบทุกคนแล้วครับ นักเรียนคนสุดท้ายมาสาย
ตรงหนึ่งสอง
โดนทำโทษ
หนึ่งสอง
โทษด้วยอะไรครับผม
หนึ่ง
เล่นปิกาจู
บอ
เอาแล้ว
ถ่ายรูปติดบัตรไหมจะไม่แอคอะไร
หนึ่ง
นักเรียนเขามาสายดิ
หนึ่งสองสามโอเค
นักเรียนคนสุดท้ายมาสายกับเพื่อน โอ้
เงียบด่าเขาไว้